สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเรามา ที่อยู่ที่โรงแรมแกรนด์ไทมาค่ะ เราจะมาพักที่นี่ค่ะเอาออกก่อนค่ะ
เออไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ เราจะมา
บาย
อุ้ย
อะไรคะ
รองเท้าหลุดค่ะเราจะมาสำเพ็งค่ะ เรามาจอดรถที่นี่เฉยๆเราไม่ได้มาพักที่นี่เจน่าติดตามมาด้วย
อ้าว อาเจน่ามาได้ไงอ่ะ
เจน่าปิดเทอมมาด้วยกัน
ตกลงนะคะวันนี้มาตะลุยสำเพ็งกันค่ะ แต่อันนี้นะคะเหมือนที่บ้านเราเบสเลยค่ะ ที่ค่ะ
เออ
ร้านวิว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 
ไปเร็วไปเร็ว
วิวบาลานวิว บาลานวิว เหนื่อยคือยังไม่ได้เริ่มตะลุยสำเพ็งนะคะอันนี้คือแคมูลมากด ATM ในนี้ก่อน แคมูลนี่เนาะอะไรก็กด
มีร้านขายของเล่นอยู่ในนี้ด้วยโรงแรม
พี่อยากซื้ออะไรคะ
โอ้ย
ไม่มาเวลาเต็ม
เริ่มดูแล้วเริ่มดูแล้ว
พอพี่มานี่จำได้เลย ไหนไหนพี่ขอถ่ายรูปหน่อยลูก ขอถ่ายรูปหน่อย
พี่ขอถ่ายรูปหน่อย
ลูกสาวพี่อะเขาดูรีวิวหนูทุกอย่างเลยเนี่ยแฟนคลับเลยอ่ะลูกพี่เขาแฟนคลับเลย
เออมา เออให้นาถ่ายรูปหน่อย อ่ะเซลฟี่เซลฟี่
ชื่อน้องพิมเหมือนลูก
ชื่อเหมือนกันเลย อ่ะเรายิ้มเสร็จ
มา
มาของเด็กน้อยอ่ะลูก
เออหนูไปนั่งมันจะหักไหมแม่ว่า
มาแล้ว จะได้ขายดีๆมา
อ่ะแล้วเราเดินไปทางไหน
นี่ลูก
ไปคิคุย่าที่ไปทางไหนคะไปทางคิคุย่า
คุณย่าออกทางนี้ค่ะพี่
เออ
ไปไปไปก่อนไป
นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา
วันนี้เพิ่งจะเปิดดูกันแล้วก็พูดกันอยู่เรื่องไดโนเสาร์
อ๋อ
เนี่ยไปซื้อมาแล้วเนี่ย
อันไหนคะ
ไดโนเสาร์ตัวที่เป่า
อ๋อไดโนเสาร์เป่า
ที่เป่าลมเหรอ
ใช่น้องก็อยาก
ลม
เขาขายชุดเท่าไหร่อ่ะ
ได้ไง เขาขายปลีกหน้าร้าน1,500แต่ว่ารู้จักกันเขาก็เลยลดเหลือ1,300 2 3 1 2 3โอเคขอบคุณนะคะ
ทำงานน่ารักก่อน เมื่อกี้ออกจากโรงแรมก็เลี้ยวขวาเนาะข้ามถนนแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ
ช่วยด้วยเด็กจิ๋วติด อ๋อได้แล้วได้แล้ว โทรมาร้านเลยครับเด็กจิ๋ว
มาเพื่อแค่นี้ค่ะถึงแล้วค่ะ
ร้านชาวาค่ะ ร้านชาวา
โอ้แคบมากค่ะ
คนแตกตื่น อันนี้ที่เราเล่นเลยมันก่อนไหนไปดูที่ข้างในมีอะไรบ้าง
อ๋อที่หนูได้กับป้าพาไงลูก
ใช่
จำหมด
เออสลามของพี่หวาน ได้
แฟนคลับน้องพิมเลยนะเนี่ย
ขวาอะไรมาครับเด็กจิ๋ว
เขาไปหยิบไอ้นี้มาแล้ว
คืออะไรคะ
ไข่ขี้เกียจ
อยากได้
สวัสดีค่ะ
อยากได้นะ
สวัสดีพี่กิฟต์ด้วยนะไปสวัสดีนี่พี่กิฟต์สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีพี่กิฟต์หน่อยเร็วลูกไป สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้องมิวแกะเอามาทำไม
อยากแกะ อยากได้
สวัสดีค่ะนี่เจ๋วสวัสดีกันนะ
ที่เราอยากได้ อันนี้เท่าไหร่คะ
จะโลบ้าง
นะคะ
ได้ได้
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือวันนั้น
อะไรอีกอะมั่วซั่วไปหมดแล้วพี่
เยลลี่อะฮะ
ถือหยิบนู่นหยิบนี่
อยากได้
หืม
คืออ๋ออันนี้มันเป็นของ
วันนั้นเฮโรมาแล้วกินหนูอยากกินอีกอ่ะ
ได้ได้ได้
ดีรู้สึกกระเด้ง จะน่าก็มี
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะน่าสนใจอ่ะ
อันนี้ก็เป็นขนม
แม่
เหลือ200
เอาไหม
นี่คืออะไรอะกับป้างของชวาเป็นสกุชชี่เหรอ หันไปหน่อย ตรงไหนดี ทำหน้าดีๆสิทำหน้าไหนแล้ว ไอเด็กมันรีวิวไปแล้วมีเบแม็กด้วย
นี่หนูเคย รีวิวหมดแล้วลูก หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูแล้วค่ะ
เห็ดอันนี้ก็ทำไปแล้ว
ไอ้ขวดนั้นคืออะไรคุณแม่ขวดสีขาวค่ะ
ไหน
ขวดโซดาอ๋อมันจะเป็นน้ำ
เมลอนโซดาอุ้ยน่าสนใจนะ
เป็นน้ำ
อร่อยไหมจ๊ะนะเคยกินไหมคะ
อันนี้เหรอ ถามพี่เขาอ่ะไม่รู้อ่ะมีปุ่มให้กดด้วย
มีหลายแบบนะคะนี่ขนมดาบแบบนี้เราไม่เคยกินนะแบบนี้
อืม
นี่ขนมกระดาษ
จะน่าเคยยังหรอ
ไม่เคย
จะน่าพวกนี้คืออะไรจะน่า
เหมือนเอาไว้ตกแต่งสกุชชี่ไงพอเราทำเสร็จ
เหรอ
แบบที่เคยทำกับปะว่าผ่าที่เขาเอามาตกแต่ง
อันนี้ก็เป็นขนมญี่ปุ่นทำเองค่ะ
เคยทำหมดแล้วนะคะ
เคยทำ
อันนั้นอะไรจะน่าคือกล่อง
อ๋อเป็นขนมนี่ข้างในเป็นไข่อย่างเงี้ยเป็นช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตรูปไข่เนี่ยข้างใน
อ๋อ
อันนี้ไม่เป็นหมากฝรั่งจะเอาอันไหนเป็นหมากฝรั่งเฉยๆเลยไม่ได้อะไรเขาแค่ทำลายเฉยๆเป็นหมากฝรั่งเฉยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ไหนคะ
อันนี้เป็นแอปเปิ้ลอันนี้เป็นอาจจะรสโซดาอะไรอย่างเงี้ย
แอปเปิลแล้วกันค่ะแอปเปิล
เอาแอปเปิ้ลเอาแอปเปิ้ลค่ะ
อันนี้ไปเก็บ